กระดิ่งเข้าห้องเรียนค่ะกระดิ่งเข้าห้องเรียนนะคะคุณครูมาแล้วนะจ๊ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะแต่ว่า อี พี นี้นะในไลฟ์วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายในผู้ป่วยมะเร็งนะ ว่าอ่ะเอากระดานขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวแป๊บอ่ะหัวข้อทิ้งไว้ก่อนว่าการออกกำลังกายในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยสามารถที่จะทำได้ไหมก่อนนะคะอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อวันนี้ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันไปในรายละเอียดนะคะว่า เอ๊ะมันได้ไหมแล้วอะไรยังไงมะเร็งชนิดไหนต้องทำยังไงหรือนะคะอะไรได้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออ้าวเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะจ๊ะ เอ่อ วันนี้เราจะเริ่มกันที่ว่าการออกกำลังกายในในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยแบ่งแบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็นสักสองช่วงอะอย่างนี้กันละกันเนาะเออแบ่งออกเป็นสักสองช่วง ก็คือในช่วงของเอ่อการป้องกันก่อน นะคะก็คือว่าถ้าในแบบป้องกันป้องกันการเกิดมะเร็งอ่าต้องทำยังไงหรือแล้วก็อีกช่วงนึงอ่าที่หลายคนอยากรู้ก็คือว่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าป่วยอยู่ล่ะหรือว่าอยู่ในช่วงแบบรักษาอยู่อ่ะเธอเออรักษากำลังให้เคมงเคโมใดๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ออกออกกำลังกายมันมันควรไหมมันเหมาะสมไหมหรือมันหรือว่าแบบมันมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณศิริวัฒน์สวัสดีนะคะอ่ะเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะจ๊ะอ่ะทาง YouTube ทาง Facebook เลยอ่ะใครเข้ามาแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะก็จะได้แบบดัน เออดันไลฟ์ดันไลฟ์นะให้เพื่อนๆได้เข้ามาเรียนหนังสือด้วยกันนะวันนี้เรามาแบบจะคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายในผู้ป่วยมะเร็งกันนะคะ เออนะอ่า กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าพี่ทิว <laughs> พี่ทิวบอกว่าคุณหมอไปปีนผามานะคะ <laughs> ปีนเก่ง ใดๆวันนี้นี่มาเล่าเล่าระหว่างรอเพื่อนๆ ไปปีนผามาคือแบบวันนั้นไปไปไอซ์บาธเนาะที่เล่าให้พวกเราฟัง พอไปไอซ์บาธปุ๊บเนี่ยด้วยความที่แบบเราแบบลงครั้งแรกแล้วก็เออแบบ เราก็แบบแช่แบบอุณหภูมิศูนย์ถึงห้าองศาซึ่งแบบมันก็ถือว่าหนาวมากอ่ะเออแล้วแล้วเราก็แบบ แล้วเราก็แบบแช่ไปแบบสาม สามนาทีสามเซตอ่ะ แบบมือ ulnar nerve ulnar nerve มันจะมาเลี้ยงนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบได้รับ ความเย็นฉ่ำมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะจนแบบมันชาไปแบบหลายวันเออต้องบอกแบบนี้นะชาไปหลายวันเลยแล้วกว่าจะแบบเออแต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแบบเออปกติละนะแต่ว่าเออก็ ก็แบบ ต้องเว้นอ่ะเออก็ก็คือต้องเว้นไปจริงๆก็คือชอบนะแต่ว่า เออพอเราแบบไม่เคยลงแบบความเย็นขนาดนั้นใช่ไหมวันนี้จ้า คุณหมอศรินไปปีนผามานะคะแล้วก็ไปปีนแบบ boulder คือปกติแล้วอะตัวเองไปเองใช่ป่ะก็จะไปปีนแบบ ที่มันเป็น auto อะนะแล้วก็วันเนี้ยเออด้วยสองปัจจัยหนึ่งก็คือเขา renovate นะก็คือมี auto แค่แบบไม่กี่ route สองก็คือมีเพื่อนไปเออชวนคุณหมอลี่ไปแบบชวนกันไปปีนผานะคะทีนี้พอมีเพื่อนปุ๊บค่ะเราก็แบบเออเทรนเนอร์เขาก็บอกว่าอ่ะพาปีนอ่ะเขาสอนเนาะเออเราก็แบบอุ้ยดีเราเราก็ได้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็ไปปีนเขาเรียกว่าเป็นแบบ boulder ก็คือมันจะมันจะแบบปีนเอง เป็นไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะคะแต่ว่ามันไม่สูงนะมันเท่ากับเออสี่เมตรเออประมาณเนี้ยแหละนะคะเออแบบก็ไม่ได้สูงมาก สามสี่ เมตรประมาณนั้นนะคะแต่ทีนี้ก็คือแบบ เนี่ยจ้ะ มือเย็นมากนะคะแต่ก็ได้ความแข็งแรงเออได้ความ ได้ความแบบใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนนะคะโดยเฉพาะวันนี้ได้ในเรื่องของแบบ core muscle เออก็คือต้องต้องแบบ เกร็งทั้งมือทั้งขาทั้งกล้ามเนื้อท้องอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะเอาพูดถึงไฟดับเลยนะคะ เสียงอะไรนะภาพเสียงขาขาดหาย อ๋อแม่ตะวันสวัสดีค่ะลงทะเบียนแล้วขอบคุณนะคะ เอาภาพเสียงเป็นยังไงบ้างพวกเรา test test เออขอ test หน่อยขอ test หน่อย ขอ test นิดนึงภาพเสียงเป็นยังไงบ้างคะ ได้ยินกระดิ่งไหม <laughs> ได้ยินกระดิ่งไหมเอ่ย เออเออน่าจะ เสียงไม่น่าจะเป็นอะไรนะภาพของหมอได้อยู่อ่ะคนอื่นเป็นยังไงบ้างขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จปริญญาป้ายแดงอ้า ใส่ชุดนักศึกษาด้วยจ้ะพี่เทียว <laughs> แล้วดิฉันก็พลาดดิฉันไม่ได้ถ่ายชุดตอนใส่ชุดนักศึกษาเออไม่ได้ถ่ายรูปนั้นไว้มีแต่ชุดรูปรับปริญญา เออเราจะได้แบบถ่ายเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะว่าแบบ เนี่ยจ้ะกลับมาเป็นนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออตอนนั้นน่าจะแบบว่า ถ่ายไว้นะเออนั่นน่ะสิ พลาดนะ ทางผมปกติครับโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีคุณกฤชพรค่ะ คุณสุรัตน์บอกปกติแม่ตะวันแม่ตะวันอาจจะลองแบบ refresh refresh นะคะ refresh ดู ลอง refresh ดูนะว่าแบบเออมันเป็นยังไงนะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ ไอ้ที่ไอ้ที่โน้ตไว้จะมาแชร์กับพวกเราเดี๋ยวหาก่อน <laughs> โธ่ แต่ก็เอานะคือแบบว่าไม่อยากให้ข้อมูลขาดตกบกพร่องตกหล่นไปใดๆแม้แต่นิดเดียว ก็คือว่า เอ่อ เดี๋ยวหาก่อนนะแป๊บนึงนะ แต่จริงๆก็โน้ตไว้แล้วล่ะ แต่ว่าก็ แป๊บนึงนะ อยากจะให้มันครบอะแต่ว่าคงไม่น่าพลาดอะไร นะพวกเรา เอาวันนี้อ่าไหนเข้าเรื่องแล้วเอาเพื่อนๆมากันแล้วจ้ะอ่าวันนี้เข้าเข้าเรื่องเลยนะ ว่าการออกกำลังกายในผู้ป่วยมะเร็งทำได้ไหมนะคะ อ่าภาพสวยเสียงชัดแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อขอบคุณคุณแจงนะคะ โอ้ยินดีด้วยนะคะคุณหมอเก่งมากๆโอ้ทั้งทำงานทั้งไลฟ์ทั้งเรียนทั้งเป็นคุณแม่ครบ <laughs> เออครบนะวันนี้นะคะครบเลยจ้ะ everything jingle bell รับจบนะคะ เอามาเราพูดถึงว่านี้ก่อนในการป้องกันเนี่ยมันป้องกันได้ไหมอ่ะอันนี้ง่ายเลยนะก็คือทำได้อยู่แล้วนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อการ หวังผลในเรื่องของการป้องกันมะเร็งนะคะอันนี้มันทำได้อยู่แล้วแล้วก็ในงานวิจัยเนี่ยเขาแนะนำว่านะจะมีผลในเรื่องของการป้องกันมะเร็งได้เนี่ยควรที่จะออกกำลังกายในระดับปานกลางถึงหนักนะคะสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยนะ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะในหนึ่งสัปดาห์นั่นก็แปลว่าเราอาจจะแบบไปออกกำลังกายแบบวันเว้นวันอย่างเงี้ยเนาะวันเว้นวันครั้งละชั่วโมงนะคะมันก็จะมีผลในเรื่องของการป้องกันมะเร็งได้นะคะโดยที่ เอ่อ เอ่อต้องเป็นการออกกำลังกายแบบเอ่อ moderate นะ moderate to vigorous ก็คือออกกำลังกายในระดับแบบ ปานกลางถึงหนักแล้วแบบไหนคือปานกลางถึงหนักเอออันนี้แหละต้องมา clarify term นะคำว่าปานกลางเนี่ยก็คือว่า เอ่อออกกำลังกายตั้งแต่โซนสองขึ้นไปอ่าพวกเราเข้าใจโซนสองมันก็คือเป็นในลักษณะที่ว่า heart rate อ่าโดยเฉลี่ยอ่าในนี้ก็ถ้าเป็นแบบในวัยผู้ใหญ่เนาะ ก็ถ้าคนในวัยแบบสี่สิบขึ้นไปก็ควรที่จะแบบ heart rate มันก็ควรจะอยู่แบบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบแบบนั้นนะคะก็คือจะอยู่ในช่วงหรือเราใช้ test talk ก็ได้ test talk นี่จะง่ายนะคะเออหรือ talk test นะเออนั่นแหละนะก็คือว่าก็คือออกกำลังกายที่แบบร้องเพลงไม่ได้นะเธอแบบไม่ใช่แบบว่าเดินไปร้องเพลงผิวปากไปไม่ได้อันนั้นก็คือออกกำลังกายแบบเบาไม่ได้มีผลป้องกันนะคะถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ไม่ได้ป้องกันมะเร็ง การออกกำลังกายแบบป้องกันมะเร็งเนี่ยก็คือต้องออกกำลังกายปานกลางที่ว่า พูด yes no okay ได้แต่ เล่าเป็นประโยคติดต่อกัน ไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเหนื่อยร้องเพลงไม่ได้อยู่แล้วนะร้องเพลงไม่ได้พูด yes no okay ได้เวลาใครถามนึกถึงว่าตอนเราแบบอยู่บน treadmill อ่ะก็คือหรือเรากำลังวิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะเออมีคนถามแบบ เออแบบอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปอะไรนะเดี๋ยวไปเที่ยวต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเออไปไปอะไรอย่างเงี้ยได้ได้แค่นั้นนะได้แค่นั้นแต่จะแบบว่า เมาส์มอยกว่านั้นก็ไม่ได้ละมันมันหนักในลักษณะแบบระดับปานกลางแต่ถ้าหนักนี่คือพูดไม่ได้ละนะคะหอบเลยแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายให้ถึงด้วยนะคะออกกำลังกายให้ถึง ถึงจะมีผลในเรื่องของการป้องกันมะเร็งนะอันนี้พวกเราแบบจะได้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะทีนี้อ่ะ ในคำว่าการป้องกันอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บ ดิฉันต้องขอกระดานจ้าแบบนี้อ่าแบบนี้จ้าจะเตรียมมาแล้วเออไม่ขึ้นไม่ขึ้นจอไม่ได้นะ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะออกกำลังกายปานกลางถึงหนักทีนี้มันป้องกันมะเร็งอะไรได้บ้างอ่าต้องบอกว่าจากในงานศึกษานะจากการศึกษางานวิจัยของเขาเนี่ยเขามีงานวิจัย สองสาม อันที่ได้แน่ๆอันนี้ได้แน่ๆพูดได้เลยว่าได้แน่นอนก็คือป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ สิบเจ็ดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือป้องกันในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะป้องกันมะเร็งเต้านมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่แต่ในการป้องกันเนี่ย ของมะเร็งเต้านมเนี่ยป้องกันได้ทั้งสองแบบนะคะก็คือเขาเรียกว่าแบบ primary onset เลยก็คือในคนที่ไม่เคยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะก็ ออกกำลังกาย สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในลักษณะปานกลางถึงหนักเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ ยี่สิบห้า แบบลดความเสี่ยงเอาอย่างนี้แล้วกัน ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่แทบจะไม่ออกกำลังกายเลย นะคะคำว่าแบบ ไม่ออกเลยที่ชัดเจนแต่แทบจะไม่ออกกำลังกายก็คือแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ถึงอ่ะเออออกกำลังกายไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือจะลด risk ได้แบบโดยเฉลี่ยก็คือเขาเป็นเทียบเป็น relative risk นะแบบนี้ก็คือได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เยอะมากนะเออเดินมาสามคนกันหนึ่งคนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ มันป้องกันในระดับของการกลับมาเป็นซ้ำในคนที่เคยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วนะคะแล้วพอรักษาหายแล้วเธอออกกำลังกายจ้านะคะ ออกกำลังกายอ๋อมะเร็งเต้านมมันเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์นะพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าเธองดแอลกอฮอล์แล้วเธอออกกำลังกายนะคะแบบเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังมันก็สามารถป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำได้นะคะอันเนี้ยชัดเจนมากนะคะแล้วก็ การออกกำลังกายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะลดความเป็นไปได้ของการอะไรอะ โอกาสที่แบบมันจะเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมลงได้ นะอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่เขาออกมาแล้วนอกจากนั้นนะคะ เอ่อเขาพูดถึงว่าส่วนการออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งอื่นๆเนี่ย ยังไม่ชัดเจนนะเขาใช้คำว่า less clear นะคะก็ยังไม่ชัดเจนแบบเท่ากันกับมะเร็งลำไส้กับมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นสาเหตุการ ซึ่งมีมีอัตราการการเกิดสูงสุดในถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ก็ในผู้ชายถูกไหมถ้าเป็นมะเร็งเต้านมก็ในผู้หญิงแบบนั้นก็คือเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งอ่ะของทั้งสองเพศนะนี่ก็คือสรุปก็คือเชียร์ให้ออกกำลังกายนะจ๊ะจะได้แบบผลดีในเรื่องของการป้องกันการเกิดแล้วก็ป้องกันการกลับเป็นซ้ำเนาะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ในเรื่องของการป้องกันแต่ที่นี่หลายๆคนอยากรู้ว่า แล้วแล้วในคนที่เป็นแล้วล่ะอย่างเช่นตอนนี้ให้เคโมอยู่นะคะในคนที่เป็นแล้วในช่วงที่รักษามะเร็งอยู่หรือหายแล้วหายแล้วที่หลายคนก็น่าจะ หลาย บางคนก็บางคนก็รู้แล้วบางคนก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่า ในช่วงระหว่าง รักษามะเร็งอยู่และหลังจากหายจากมะเร็งแล้วนะทั้งสองช่วงนะการออกกำลังกายเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาที่มีความสำคัญต้องบอกแบบนี้นะซึ่งมันจำเป็นนะคะจำเป็นและสำคัญ ในเรื่องของการรักษามะเร็งแล้วก็หลังจากหายแล้วก็ป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำนะคะเพราะอะไรมันถึงสำคัญขนาดนั้นนะในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะอย่างแรกเลย มันเพิ่มในเรื่องของ cardiorespiratory fitness ก็คือว่าระบบการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนเนาะที่จากปอดกับหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความฟิต ก็คือความ สมบูรณ์เนี่ยนะมากขึ้นนะคะก็คือพัฒนามากขึ้นนะก็คือร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นมีการไหลเวียนของออกซิเจนและการแลกเปลี่ยนออกซิเจนดีขึ้นการไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้นด้วยนะคะและอีกอันหนึ่งนะมันช่วยเป็นผลดีต่อในเรื่องของ body ตัว body composition ก็คือว่า เพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อถูกไหมลดปริมาณไขมันซึ่งเราก็รู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าอ้วนนี่คือแบบมันจะก่อให้เกิดการอักเสบอะพวกเรานะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่า ปล่อยให้อ้วน มันจะทำให้ความเสี่ยงต่อมะเร็งเพิ่มขึ้นนะจากการอักเสบเรื้อรังนะคะของไขมันในร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้นก็คือการออกกำลังกายในระหว่างรักษามะเร็งและหลังจากมะเร็งหายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเป็น กิจกรรมที่สำคัญมากนะคะ อีกอันนึงนะก็คือ มันช่วยทำให้อาการของมะเร็งเนี่ยดีขึ้นหมายถึงว่าการหายจากมะเร็งดีขึ้นเนาะเพิ่มคุณภาพชีวิตด้วยนะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของอัตราการรอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าสรุปเลยก็คือ ไม่ว่าจะ ยังไม่เป็นเป็นอยู่รักษาอยู่หรือหายแล้วนะคะควรมีการออกกำลังกายอยู่ทุกช่วงจังหวะของชีวิตนะ สรุปแบบนั้นแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการป้องกันเนาะเรารู้แล้วว่าเออในคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งเรารู้ว่าจะต้องออกกำลังกายยังไงถูกไหม สามถึงสี่ ชั่วโมง moderate to แบบคือปานกลางถึงหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทีนี้ในคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะออกกำลังกายยังไงเนาะเออประเด็นก็คือว่า เขาก็ไม่ได้เขียนชัดเจน อืมแต่ทีนี้แต่ทีนี้มันจะมีงานวิจัยนะคะต้องต้องบอกก่อนว่า เอ่อที่มันไม่ได้ชัดเจนเพราะมะเร็งเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบถูกไหมมันมีอยู่ เอ่อหลายแบบถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันดีนะมันดีต่อในช่วงระหว่างการรักษาแล้วก็ การป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำถึงแม้ว่าแบบจะเป็นในช่วงที่หายแล้วก็เถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าการดีไซน์การออกกำลังกายในผู้ป่วยมะเร็งแต่ละคนต้องบอกแบบนี้เลยนะแต่ละคนแต่ละระยะแต่ละชนิดของมะเร็งเนี่ยจะต้องปรึกษา เอ่ออยู่ภายใต้การดูแลนะเขาเรียกอันเอ่อแบบ ภายใต้การดูแลของของทีมแพทย์ผู้รักษานะคะอาจจะเป็นทีมแบบเขาจะมาเป็นทีมอ่ะเธอทั้งแบบ นักโภชนาการ นักกายภาพบำบัดเอ่อเทรนเนอร์แบบนักออกแบบ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายรวมถึงคุณหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เรารู้ก่อนว่ามันสำคัญและจำเป็น แต่หลังจากนี้ว่าเอ๊ะเราจะต้องออกยังไงเนี่ยก็คือ deep in detail ละแปลว่าแต่ละคนควรที่จะไปขอคำแนะนำสำหรับของแต่ละคนเนาะทีนี้เดี๋ยวจะเอางานวิจัยมาเล่าให้พวกเราฟังนะ มาเล่าให้พวกเราฟังก่อนว่า ในช่วงของการแบบเป็นมะเร็งเนี่ยนะคือการออกกำลังกายกับการเป็นมะเร็งเออมันมีมันมีงานวิจัยอะไรบ้างนะคะที่มันมีความสัมพันธ์กันอยู่ที่เขาแบบ หาข้อมูลมาเนาะตีพิมพ์อันนี้เป็นงานตีพิมพ์เลยนะ ก็อันแรกนะอันแรกปี สองพันเจ็ด นะ มันมีงานเขาเรียกว่า system uh systematic review ก็คือเขาไปรวบรวมเอาเอาบทบทความงานวิจัยอะค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ปัจจุบันนี้ที่ก็คือถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะ รวบรวมมาว่าการ การออกกำลังกายเนี่ยมัน ให้ประโยชน์ จริงๆไหมใน ก่อนเป็นมะเร็งระหว่างเป็นมะเร็งและหลังจากรักษามะเร็งนะคะก็คือแบบเป็นช่วงกว้างๆนะเขาก็พบว่าการออกกำลังกายในลักษณะ moderate to vigorous หรือว่าปานกลางถึงหนักเนี่ย มันเป็นวิธี การพัฒนา ศักยภาพของร่างกายเนาะเออมันเป็นวิธีแบบเพิ่มศักยภาพของร่างกายเนี่ยนะ เออได้ที่ได้ผลดีที่สุดนะคะเออที่ได้ผลดีที่สุดเขาใช้คำว่า most efficacious intensity นะเพื่อที่จะแบบพัฒนา ความสามารถของร่างกายขึ้นมานะคะและในงานรีวิวนี้นะก็คืองานทบทวนงานวิจัยเนี้ยเขาก็ยังมีหมายเหตุให้ด้วยว่า ก็ยังไม่พบแบบข้อควรแบบอะไรอะ เอ่ออะไรนะผลข้างเคียงเออเขาแบบนี้นะก็ไม่พบว่าแบบไม่แบบพบว่ามันก็แบบไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าควรออกกำลังกายนะคะถ้าเราแบบ concern ในเรื่องของมะเร็งหรือเราเป็นมะเร็งอยู่นะอ่ะทีนี้ ต่อมาต่อมามาต่อมา คุณหมอก็เมาส์มอยมากเลยนะไม่ได้แบบอ่านคอมมงคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์ใหม่ไหมอ๋อโอเคมีเพื่อนๆถามมาว่ารบกวนนอกเรื่องหน่อยนะคะอายุห้าสิบสามร้อย heart rate ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบห้าตอนวิ่งหัวใจเต้นปกติมากไม่มีรั่วไม่ฮะไม่มีรั่วไม่อ๋อไม่มีรัว <laughs> ตกใจ ไม่รัวไม่หอบแต่ทำไม จะ rate heart rate สูงแต่ทำไม heart rate สูงก็แปลว่าน่าจะแข็งแรงมากนะคะเออก็เวลาเราออกกำลังกาย heart rate มันก็ต้องสูงอยู่แล้วเพื่อที่จะปั๊มแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะคะ เออ ก็แปลว่าแปลว่าระบบการไหลเวียนในเลือดดีเนาะอืมเก่ง ยกนิ้วให้นะจ๊ะ อ่ะทีนี้ต่อมานะมีงานวิจัยที่เขาไป ศึกษาในเอ่อเป็นการศึกษาที่แบบทำเขาเรียกทำ intervention ก็คือว่า เป็นการออกกำลังกายภายใต้ความดูแลของแพทย์เนาะเออ ว่าในช่วงระหว่างที่รักษามะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ นะคะ ในช่วงระหว่างที่รักษานะในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมกับมะเร็งลำไส้เนี่ยเอาผู้ป่วยกลุ่มนี้มาออกกำลังกายสิบแปดสัปดาห์ก็เท่าไหร่ สี่เดือนครึ่งประมาณนั้นนะคะประมาณสี่เดือนครึ่งเนี่ยนะเอามาออกกำลังกายเป็นการทดลองนะเขาพบว่าเฮ้ย การทำแบบเนี้ยนะ มันช่วยฟื้นฟูเสริมสร้าง แบบอะไรอะ ร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมากนะแล้วก็มีผลว่าเฮ้ยผู้ป่วยเนี่ยเหนื่อยน้อยลงอ่ะคือเอาง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้นก็จะเหนื่อยน้อยลงเพราะปกติผู้ป่วยมะเร็งจะเหนื่อยง่ายใช่ไหมเพราะว่า แบบมันมีมันมีเซลล์มะเร็งมันก็จะ มันก็จะใช้พลังงานของเราไปเยอะอะเนาะเออแต่แต่พบว่าการที่แบบระหว่างคนที่ออกกำลังกายเออเอามาทดลองว่าออกกำลังกายกับไม่ออกเขาเทียบกันแล้วเนี่ยคนที่ออกกำลังกายหมายถึงว่าเป็นมะเร็งทั้งสองกลุ่มนะคนกลุ่มที่ออกออกกำลังกายเนี่ยกลับพบว่า เฮ้ยดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะคะเออมาพัฒนาความสามารถร่างกายดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและมีผลทำให้เหนื่อยน้อยลง นะคะ แบบนั้นนะ เออ อันนี้ก็คือในการทดลองนะต่อมานะคะก็มีอีกอันนึงอันนี้ก็คือ เขา เขาเปรียบเทียบอ่ะ เขาเขาศึกษาในในการ train สิบหก สัปดาห์มั่งก็ประมาณสี่ สี่เดือนนะ สี่เดือนอยู่ใน training program ที่เอามาออกกำลังกายแบบแอโรบิกแล้วก็ strength training เอ่อก็คือ strength training ก็คือฝึกในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมจะใช้ body weight ก็ได้ใช้ยกเหล็กก็ได้หรือใช้ยางยืดก็ได้แบบนั้นนะคะก็คือให้มันมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อร่วมกันกับ aerobic exercise นะคะเขา เอ่อพบว่านะ ในใน training program สิบหก สัปดาห์เนี่ยนะมันเพิ่มคุณภาพชีวิต นะเพิ่มเพิ่มคุณภาพชีวิต ทำให้เหนื่อยน้อยลงนะแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของแบบทำให้ซึมเศร้าน้อยลง วี โอ ทู max ก็มากขึ้น วี โอ ทู max ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนความจุปอดอ่ะนะความจุปอดในการหายใจอย่างเงี้ยค่ะก็จะมากขึ้นนะคะแล้วก็ มีเรื่องของ มีเรื่องของ กล้ามเนื้อแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ วัดเขาเรียก bone specific alkaline phosphatase level เนี่ยนะ ในผู้ในผู้ป่วย ที่อ้วนนะ ในผู้ป่วยที่อ้วน ก็ดีขึ้นก็คือมันเป็นมันเป็นการวัดว่า กระดูกเป็นยังไงอ่ะเธอเออนะเออกระดูกเป็นยังไงก็ก็คือมีการพัฒนาขึ้นแบบทุกด้าน นะคะ ก็คืออันนี้เป็นการศึกษาในผู้ป่วยมะเร็งที่อ้วน นะคะด้วยนะคือสอง สองเรื่องนะคะ แบบในคนเดียวกันแบบนั้นนะเขาพบว่าเอ้ยมันดีขึ้นหมดเลยมันดีขึ้นทุกอย่างเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะก็คือก็เลยยกตัวอย่างสองงานวิจัยนะมาให้พวกเรามาเล่าให้พวกเราฟัง นะคะว่าเฮ้ยมันดีทำเลยอะไรเงี้ยนะต่อมานะต่อมา มันมี การศึกษานะ อันเนี้ยเป็นการศึกษาในประชากรที่แบบใหญ่มากก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านคนเลยนะ แต่ว่าศึกษาในประชากรที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็ง ไม่ใช่เอาคนเป็นมะเร็งมาศึกษานะ ในคนปกตินะคะ ในคนปกติที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ แล้วเขาก็ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านคนนี่ก็คือแบบโอ้โห เป็นงานทดลองที่ใหญ่มากอะเธอ เขาพบว่ายิ่งออกกำลังกายมาก นะ ก็ยิ่งลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง รวมแล้วได้ถึง ยี่สิบหก ชนิด อ่านะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลทั้งหมด นะ ที่วันนี้หมอศรินไปเอาเอามาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยก็คือว่าสรุปก็คือคนเป็นมะเร็งอ่ะออกกำลังกายได้ไหม สรุปก็คือไม่ใช่แค่ได้ค่ะ คือเธอควรที่จะต้องทำด้วย เพราะว่ามันให้ประโยชน์มากๆนะคะ ทั้งในเรื่องของแบบ ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะ หายจากมะเร็งได้เร็วขึ้น แล้วก็ป้องกันการกลับเป็นซ้ำอีกนะคะ แต่แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะ ก็ต้องให้เข้าใจก่อนว่างานวิจัยที่มันชัดมากๆ ก็คือมีเรื่องของมะเร็งเต้านมกับมะเร็งลำไส้ที่เขาแบบ confirm ว่าแบบต้องออกกำลังกายยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบให้ทำอย่างเงี้ยนะ แล้วมันดีมาก ส่วนมะเร็งอื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันส่งผลดี อ่าเหมือนเนี้ยก็คืออันนี้ไงนะ มันมันส่งผลดี แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้กลไกว่ามันช่วยได้ยังไงเอ่อถ้าเป็นกลไกนะ ยังไม่รู้เพียงแต่เขาวัดเอาคำที่มันออกมา เขารู้ว่าเฮ้ยถ้าเทียบแล้วมันดีนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะ แต่ทีนี้ เอ่อถ้าป้องกันเนี่ยวันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าจะป้องกันออกกำลังกายแบบไหนถึงป้องกันได้ แต่ในช่วงระหว่างรักษาอ่ะอันนี้ก็จะใส่วงเล็บไว้ว่าก็ต้องไปปรึกษานะคะ เพื่อขอการออกแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะ ในผู้ป่วยมะเร็งแต่ละชนิดและแต่ละคนเป็นคนๆไปเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้ไม่สามารถที่จะแบบอ่ะ one size fit all ก็คือเอาแบบคำแนะนำไปเลยหนึ่งแล้วก็หนึ่งคำแนะนำแล้วผู้ป่วยมะเร็งทุกคนออกกำลังกายตามนี้นะคะ มันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่า progress ถึงไหนมะเร็งระยะที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นให้ออกแหละ แต่ต้องไปดูว่าสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยควรที่จะออกอ่า ออกกี่เซตท่าไหนเวลายังไงอะไรอย่างนี้นะ โอเคอ่ะใคร get วันนี้ใครได้ประโยชน์บ้างนะจ๊ะ วันนี้ใครได้ประโยชน์กดหนึ่งมาจ้า ใครได้ประโยชน์กดหนึ่งนะ วันนี้ได้ใครได้ความรู้อะไรเพิ่มกดหนึ่งนะ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะรัตวันสวัสดีจ้า อันนี้จะปล่อยแถวแล้วนะพวกเธอ โอ้ยสวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณอุดรสวัสดีค่ะ พี่ทิวกดหนึ่งมารัวมาก น่ารักที่สุด เอานะพวกเรา เดี๋ยวเรามาเจอกันจันทร์อังคารพฤหัส นะคะ แต่ถ้าเกิดแบบเออวันวันพรุ่งนี้วันวันพรุ่งนี้ เออถ้าไม่เป็นคลิปก็อาจจะแบบมาดึกอะนะแบบนั้นนะคะเออใช่เพราะว่าวันพรุ่งนี้แบบตารางชนกันนะพวกเรา แต่ยังไงได้เจอกันแน่นอนนะจ๊ะ ขอบคุณคุณหมอคนเก่งมากนะคะ ยังน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ โอ้ยกำลังใจมาเพียบมาตรึมมาเต็ม อ่ะปล่อยแถวแล้วนะจ๊ะปล่อยแถวแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะ อย่าลืมวางแผนไปเช็คสุขภาพร่างกายตรวจเลือดใดๆกันด้วยนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายจ้า